ผมสาครินทร์ เครืออ่อนครับผมเริ่มต้นจากการที่ตัวเองเป็นนักศึกษาที่คณะจิตรกรรมอยู่แล้ว แล้วก็กลับไปประกอบอาชีพส่วนตัวอยู่ราวๆสักปีสองปีหลังจากนั้นก็มาเยี่ยมเยือนคณะมาหาเพื่อนมาพบปะกับท่านอาจารย์ที่เคยสอนเราก็เหมือนเรากลับมาที่บ้านหลังจากนั้นไม่นานก็มีเปิดสอบอาจารย์ก็ทาบทามเราว่าเออให้ลองมาสอบดูอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนกับตั้งคำถามว่าเราอยากกลับมาเป็นอาจารย์ที่นี่ไหมก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีแล้วเราก็ได้กลับเข้ามาเป็นอาจารย์สอนที่ที่นี่ในภาควิชาศิลปะไทย โดยส่วนตัวผมเป็นคนที่รักการทำงานศิลปะอยู่แล้วถามว่าอยากเป็นอาจารย์ไหมทีแรกไม่ได้มีเป้าหมายในชีวิตที่จะเป็นอาจารย์แต่ว่า เนื่องจากว่าได้รับความไว้วางใจ แล้วก็เลยคิดว่าเออช่วงหนึ่งก็ต้องลองดูก่อนว่าตัวเองทำได้หรือเปล่าก็ไม่ได้มีความมุ่งหมายว่าจะจะอยู่จนถึงเกษียณอายุราชการแต่ว่าตั้งใจจะอยู่ ช่วยที่คณะนี้เราๆสัก สี่ห้า ปีพอเรามาเป็นอาจารย์แล้วเราก็รู้สึกว่าเรา พอจะมีทักษะที่จะเป็นครูได้ก็ดำเนินชีวิตด้วยการเป็นผู้สอนมาตลอดมีลูกศิษย์เยอะขึ้นก็ยิ่งผูกพันมากขึ้นผมเป็นลูกศิษย์ของท่านอาจารย์ชลูดนิ่มเสมอแล้วก็อาจารย์ท่านอาจารย์ปรีชาเถาทองและก็หลายๆท่าน ดังนั้น สิ่งที่เราคิดว่าเราถนัดใช่ไหมเขาไว้ใจอ่ะแล้วก็สอนในภาควิชานี้เราก็ควรจะทำหน้าที่ของเราในฐานะอาจารย์ที่สอนในสิ่งที่เราถนัดไม่ใช่ ไปสอนอย่างอื่นอะไรอย่างนั้นแต่ว่าในขณะที่ตอนเป็นอาจารย์เองก็ไม่ได้คือคือศิลปะมันไม่ใช่ เฉพาะเจาะจงว่าจะต้องสอนทักษะเฉพาะเรื่องอย่างเดียวแต่ว่ามันมีเรื่องทัศนคติความคิดความรู้ที่มันเป็นความหมายเชิงทางศิลปะอื่นๆอีกก็ต้องไปสอนวิชาต่างๆที่เป็นพื้นฐานด้วยพวกองค์ประกอบศิลป์พวกวิชาพื้นฐานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย ผมว่าที่นี่เป็นที่ที่ให้เกียรติความคิดสร้างสรรค์อยู่แล้วผมไม่แน่ใจว่าที่อื่นเป็นอย่างไรแต่ว่าที่นี่ก็เป็นความประทับใจถ้าจะถามว่าเฉพาะตรงส่วนไหนก็อาจจะพูดยากเพราะว่าเราอยู่ที่นี่อย่างมีความสุขทุกวันการที่เราได้รับโอกาสสอนก็ส่วนหนึ่งแต่การที่ได้รับโอกาสในการที่จะต้องแสดงฝีไม้ลายมือ สถาบันนี้ก็ เอื้ออำนวยกับเราตลอด มีคำเชิญต้องไปแสดงงานต่างประเทศหรือว่าอะไรก็ไม่ได้ เป็นอุปสรรคอะไรก็ส่วนใหญ่ก็จะทำให้การพัฒนาความรู้ของเราผ่าน การแสดงงานในที่อื่นๆหรือว่า ได้มีโอกาสได้พัฒนาความคิดของเรานั่นนะมัน ที่นี่เป็นที่ที่สนับสนุน ให้เราได้ใช้โอกาสนั้น ผมคิดว่าศิลปะมันควรจะเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยมันมันแน่นอนว่าถ้าตอนศิลปะเป็นเรื่องของความคิดสร้างสรรค์หากยังอยู่กับที่และยังคงสอนหรือว่าองค์ความรู้เดิมๆหรือบรรยากาศเดิมๆมันก็คงจะเป็นเรื่องผิดปกติสำหรับสถาบันหรือว่าแวดวงศิลปะแวดวงศิลปะนั้นเคลื่อนที่เร็วบ้างช้าบ้างแต่ก็มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเราก็ต้องปรับตัวตาม คนรุ่นใหม่ๆที่เข้ามาก็แตกต่างกันไปถึงไม่พยายามจะ พัฒนาให้ก้าวหน้าสิ่งต่างๆที่รอบรายล้อมเรามันก็ทำให้เราต้องก้าวหน้าไปด้วยอยู่แล้ว ผมไม่ค่อยรู้สึกแตกต่างอะไรมากนักคือหนึ่งก็คือตัวเองก็ไม่ได้รู้สึกว่ามีอายุเยอะยังรู้สึกว่าตัวเองยังเหมือนเหมือนเดิมการ เกษียณก็เป็นส่วนหนึ่งของช่วงเวลาชีวิตหนึ่งที่จะต้องทำบางอย่าง น้อยลงหรือว่ากิจวัตรประจำวันของเราอาจจะเปลี่ยนไปบ้างแต่โดยโดยส่วนตัวแล้วผมก็ยังคงคิดว่าคงไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมากนอกจากเวลาทำงานส่วนตัวอาจจะมีมากขึ้นหน่อยนึง และก็ยังเชื่อว่าตัวเองก็ยังคงวนๆเวียนๆอยู่แถวๆนี้แหละก็แล้วแต่เขาจะเรียกใช้ใช้ชีวิตปกติใช้ชีวิตปกติคือปกติก็ทำงานศิลปะเป็น priority แรกๆเป็นเรื่องลำดับจากการทำงานศิลปะเป็นเรื่องต้นๆกิจวัตรประจำวันในการเรียนการสอนหนังสือหรืออะไรก็ไล่ลำดับลงมา ทีนี้พอเวลาที่เรา จำเป็นที่จะต้องกลับเข้าบ้านตัวเองแล้วก็นั่งทำงานศิลปะมันก็เป็นเรื่องไม่แตกต่างกันมากนะก็คงคิดว่าอยู่สตูดิโอก็จัดเตรียมพื้นที่อยู่นะแล้วก็สร้างสิ่งแวดล้อม เพื่อให้ตัวเองทำงานที่บ้านได้ถนัดถนีขึ้น นะแล้วก็มันไม่ใช่แค่ชีวิตเราไม่ได้อยู่ในมหาวิทยาลัยแต่เราอยู่ในแวดวง ศิลปะเพราะฉะนั้นมันก็คงจะ หนีไม่พ้นการทำงานศิลปะที่บ้าน แล้วก็ที่อื่นๆที่แล้วแต่เขาจะ มีมีโปรเจกต์อะไรที่เข้ามาในชีวิตอีก